สบายดี 919 ค่ะ ล่าสุดนะคะ เครื่องบินสัญชาติจีนค่ะ C919 นะคะ ก็ได้มาถึงที่เวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมตามคำสัญญานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปรถโชว์ไปโชว์ตัวบนแคทวอล์กที่สนามบินซางฮีนะคะ ที่สิงคโปร์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็มีสายจะมาเดินสายรอบบ้านเราทั้ง 5 ประเทศนะคะ ได้แก่เวียดนาม สปป.ลาวนะคะ กัมพูชา มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะคะ 5 ประเทศค่ะก็วันนี้ค่ะบ่ายวันอาทิตย์นะคะ ช่วงวันอาทิตย์วันนี้แหละค่ะล่าสุดก็สำนักข่าวจีนก็ได้รายงานแล้วนะคะว่า C919 เนี่ยได้เดินทางออกจากเวียดนามค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มีภาพล่าสุดหยิบมาฝากกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปที่เวียงจันทน์แล้วก็หลวงพระบางด้วยนะคะ เป็นการทดสอบการบินที่เกิดขึ้นค่ะในวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าต่อไป C919 เนี่ยก็จะมาตีตลาดในเอเชียใต้แถวบ้านเราด้วยนะคะ ด้วยเหตุและปัจจัยต่างๆ ความเหมาะสมทางด้านภูมิประเทศนะคะที่ใช้ C919 เนี่ย work กว่า Boeing หรือว่า Airbus นะคะขนาดจำนวนราคาการซ่อมบำรุงความสะดวกสบายความทันสมัยต่างๆนะคะก็จะยกให้ C919 เลยล่ะค่ะ C919 เองก็ไม่ได้จะ เหมาะสมแต่เฉพาะบริเวณเอเชียใต้หรือว่าที่ต่างๆนะคะแต่ว่า C919 เนี่ยตอนนี้ทางด้านของทิเบตเองหลังคาโลกเองก็สั่ง C919 ยกฝูงไปแล้วด้วยนะคะจะให้เป็นสายการบินประจำของทิเบตด้วยค่ะเพราะการที่ ขึ้นไปบินบนที่ราบสูงจากน้ำทะเลขนาดทิเบตเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยศักยภาพการยอมรับของ C919 เนี่ยจะต้องเป็นที่ยอมรับอย่างมากๆเลยทีเดียวค่ะก็เนี่ยค่ะสื่อจีนรายงานนะคะว่ามาทั้ง C919 แล้วก็ควงแขนมากับ ARJ21 ด้วยค่ะจากเวียดนามนะคะบินตรงมาที่สปป.ลาวที่สนามบินนานาชาติค่ะในเวียงจันทน์นะคะแล้วก็ จะมีการไปที่ทางด้านของหลวงพระบางด้วยล่ะค่ะเนี่ยแหละค่ะก็เก็บภาพล่าสุดของบรรยากาศมาฝากกันด้วยนะคะมีฝนพรำๆฤกษ์งามยามดีทีเดียวล่ะค่ะก็แน่นอนนะคะตอนนี้ C919 ถึงแม้ว่าจะบินหลักอยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่ก่อนนะคะมาที่ฮ่องกงบ้างไปที่สิงคโปร์บ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามยอดสั่งซื้อภายในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็ล้นเหลือละค่ะพันกว่าลำแล้วค่ะท่านผู้ชมก็รอพัฒนาให้เสร็จสรรพอีกนิดเดียวนะคะก็เชื่อว่าจะมีออเดอร์มาจากทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสีจิ้นผิงเองก็ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ C919 ไม่แพ้กับรถไฟหัวกระสุนรถไฟความเร็วสูงด้วยค่ะเน้นย้ำเรื่องความสะดวกสบายความทันสมัยและก็เทคโนโลยีที่สำคัญนะคะหนีไม่พ้นเรื่องของความปลอดภัยค่ะซึ่งก็จะทำให้เป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งนะคะที่ Airbus แล้วก็ Boeing ในช่วงหลังๆเนี่ยก็ละเลยเรื่องนี้ไปละค่ะก็ทำให้เสียลูกค้าเหมือนกันนะคะในจุดนี้ค่ะเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ